เชิญ เราคบกันมาสามเดือนแล้วเราคบกันมาสามเดือนแล้วเราคบกันมาสามเดือนแล้ว กันได้
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมียกูแม่งบ่นทั้งวันบ่นได้บ่นดีบ่นมาทั้งวันไม่มีวันหยุดเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่น้ำตกเอเอราวัณใช่ปะ
ใช่อยู่น้ำตกเอราวัณนะครับ
อยู่ชั้นเจ็ดคือสวยมากๆค่ะทุกคน
ดูวิวดิ
นี่วิว แล้วก็เราก็มากับเพื่อนๆของเรานะคะนี่เลย นี่เพื่อนของเราคิว คิว ฟิวแล้วก็แม่บ้านของเราแล้วก็นนท์นะคะเพื่อนของเรา
เชิญ เราคบกันมาสามเดือนแล้วเราคบกันมาสามเดือนแล้วเราคบกันมาสามเดือนแล้ว รู้สึกยังไงบ้างที่มีโอมาดูแล
ก็ ก็โอเคนะน่ารักดีโอมก็เป็นคนน่ารักแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็โอมก็ดูแลเอิญดีมากด้วย ถ้าโอมเรากลับบ้านกันเถอะ
ไประวังล้มนะ
แล้วเราไปเล่นน้ำกันชั้นล่างกันค่ะทุกคนไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ย ไปไป
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่เป็นไรนะเว้ย
ตอนอยู่มึงไม่ทำดีกับเขาเลย
โอ้ย
ตอนอยู่มึงไม่ทำดีกับเขาเลย
โอ้ย
ยอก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  เดี๋ยวหาใหม่หรือจะรอ
มันเหมือนกับคำที่ว่ารักเรามันเก่าแล้ว
ไปเอานอน รักเรามันเก่าแล้ว
เป็นไรไหมนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็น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 ระวังระวังไปตายปะ
เฮ้ย แฟนใหม่เดินไม่รอเลย
ไม่เหมือนคนเก่า
มันดูแลไม่ดีเท่าแฟนเก่าหรือมั้ง
ไอเวน
เปล่า พูดลอยๆเอาไปชนน้องทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอิญชนหนูอ่ะ
ใครบอกว่าไม่รอนู่นไง
เจ็บเลยอะไรเขาต้องเดินเคียงหมากอ่านไหนโชว์ดิเดินเคียงหมากเคียงไหล่กันอ่ะ
เขาอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย แรงมาก
คนเป็นแฟนกันอ่ะทำไม
เป็นแฟนกันแล้ว
เฮ้ย
ใครเป็นแฟนกันนะ
นี่ไง
เขาตอบตกลงยัง
เป็นยังเมื่อกี้
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นตอนนี้เป็นหวานใจมันไปก่อน
ก็เป็นหวานจุย
เออหวาน
เขาบอกว่าโอมไม่ได้ดูแลเอิญ
ดูแล
ดูแล
ดูแลอะไรเห็นเดินนำหน้าไปเลย
ใช่ไหม
เออเดินนำหน้าไป
เขาบอกไอ้บวช ระวังลื่นนะ
ฮะ
ระวังลื่น
เออไม่ลื่นหรอกมีโอมดูแลอยู่
แล้วไม่ทำให้ล้มเลย
ระวังนะตากล้องระวังนะ
ระวังนะครับระวังนะ
โอมเกือบล้มอ่ะ
ไม่รู้ล้มจริงหรือสปอย
เฮ้ย
ออย
เดี๋ยวมาว่าพี่โอม
เอาแล้วเป็นพี่กันต่อ
อ๋อเมื่อกี้ด่าโอมเหรอ
เปล่าพูดลอยๆใครรับก็รับไป
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาเต้น
น้ำตกกันนะครับน้ำตกเอราวัณ
ต่อไปนี้ต้องเป็นช่อง YouTube
เออและโอม
ไดเม่หรอ
เอิร์นโอมไดเม่ค่ะ
นนทยาครับ
ไม่เกี่ยวครับ
คิวร้องไห้เหรอ
เป็นไรอ่ะเศร้า พี่สองคนนั้นเป็นไรอ่ะ
ฮะ
สองคนนี้เป็นไร
ร้องไห้
เพื่อนนะ
มันอัดอยู่อ่ะมันอัดอยู่
ต้องร้องนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเล่นด้วยกันดีกว่า
อมรัดให้
โอ้ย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 
อมรัดแน่น
เบาๆหน่อยโอ้
โอ้ยพี่คิวคิวติดไม่ได้อ่ะ
ๆโอ้โห
ติดไม่ได้
เอางี้เลยเหรอ
คิวติดไม่ได้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยติดตรงกลางเลยด้วย
ไอ้นนท์ช่วยดูชี้ติดได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยฟิวเขาติดไม่เป็นอ่ะฟิว
ไม่ได้
โอ้ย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 
เป็นไรอ่ะ
แล้วลงข้างล่างยังไงอ่ะ
มาเลยลงมา
เอาเร็วจับอมดึงจับ เอาเร็วนั่งเลย ฮะ
ระวังล้มเดินลงดีๆอย่าล้มเอา
คิวลงไปเล่นดิ
เล่นก่อนเลย
คิวทำไมไม่ไปเล่นอ่ะ
เล่นเลยเล่นตามสบาย ไปกินไปโอ้ยหัวโอ้ยหัวโอ้ยหัวหัว
อุ้ยเจ็บ
เฮ้ยระวังหน่อยดิ
สวยมาก
ด้วยเอามาให้เหรอไป อยู่กับแม่ไป
ปลาหาย เอาทำไมปลาหายเลยอ่ะ
ปลาหลุดเข้าไปแล้ว
เอา เอาคิมิโนโตะเอาคิมิโนโตะ
เฮ้ย
ว่าเอิญตลกแล้ว ว่าเอิญตลกแล้ว
ปลาตอดหำเหรอ ปลาตอดหำเหรอ
เฮ้ย
ทุกคนน้ำเย็นมาก
โอ้ยหนาวหนาว
ไอคิวไอคิว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อโทษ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 
เฮ้ยอะไรอ่ะของ
อย่าไปใกล้คู่เขาออกมาเลยออกมาดิ
เฮ้ยออกมาไอคิวไอคิวเป็นใครอ่ะใครอ่ะเพื่อนเอา
น้ำเย็นมาก
เฮ้ยมาตอดหัวครับ
เรามาเล่นกันเลย
จมจม
เรายืนด้วย
ยืนยืนไม่ได้ คนตายตรงโต๊ะ โอ้ย เฮ้ยคุณคุณมารูปเนี้ยแล้วก็มีคนยีฟันด้วยไอ้ยไอ้คุณคุณนะรูปเนี้ย
ที่บอกว่าที่
โอไปได้แล้วกัน
คนใหม่ก็ต้องเป็นรูปใหม่อย่างนี้หรอ
โอมระวังปลาตอดนะ
เฮ้ยเหม็นคนมีความรัก
กินจมจริงนะเนี่ย
ไม่มีก็อย่าอิจฉาดิ
โอ้ย
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
ใครบอกคุณไม่มี
ไหนอ่ะ
ฟิว นอน
พี่คิวไปไหนอ่ะ
นอน
อะไรเข้าตาจมน้ำ มาเล่นสิอุ้ย
สนุกเปล่า
ฮะ
สนุกไหมอ่ะ
สนุกดิขอบคุณนะที่ชวนเรามา
ไม่เป็นไร
ฟิวฟิว
ทำไมชวนเรามาเล่นน้ำตกอ่ะ
ก็เห็นว่า อันนี้ไง
เห็นว่าอะไร
เห็นว่า
ครับผม
อยากเที่ยวน้ำตก
อยากเห็นว่าอยากเที่ยวน้ำตก
ฮะ
เห็นว่าอยากเที่ยวน้ำตกเหรอ
ใช่เห็นว่าอยากเที่ยวน้ำตกก็เลยพามากับแฟนใหม่ไง
แฟนใหม่โอ้ไปเถอะเราไปข้างเราไปข้างบนกันข้างล่างกันเถอะ
สนุกไหมไปเปล่า
อะไร
ไม่น่าพามาเลย
อะไรพี่คิวต้องไปฉามีครีมอยู่
นี่แหละอิจฉากว่าเดิมเลยทีนี้ฉากว่าเดิม
โอ๊ย
ทำไมคิม
พี่ได้ดีกว่าเอิญอีก
คิม คิมก็คิดดูอ่ะผู้ชายยังไม่เอาครีมเลยอ่ะ
โอ้แรงมาก
แรงมากนะ
คิวทำอะไรอ่ะ แอบถ่ายเลย
เฮ้ยถ่ายนนท์
อ๋อ
ไม่อะไรหรอก แจ้งเพื่อน
เออ
เอาแล้วแฟนไปไหนอ่ะ
แฟนไปนู่นแล้ว
เออ
โอ้แฟนไม่เคยรอเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปส่ง
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยว
เพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เป็นเพื่อนกันโอบกันได้ไงให้แฟนของแฟนคนปัจจุบันเอิญทำหน้าที่ดีกว่า
เออ
แฟนคนปัจจุบันเอิญทำหน้าที่ดีกว่า
กูคิดถึงเอิญว่ะ
เดี๋ยวตามไปไปก่อนเลย
คิดถึงอะไรเอิญวะ
กูคิดถึงเอิญว่ะคิดถึงรอยยิ้มอ่ะสดใสดี
คนมา มาแล้วมา
ไปที่รักฮะ
ไปแล้วนะ
จ้า ไปเดิน
คิวเขากลับไปหาคนของเขาแล้ววะ
ไปนะ
เขากลับไปหาคนของเขา
เราเรามีคนของเราอยู่โอเคไปไหนมา
หาพี่คิวไม่เจอ
ไปไหนมาเนี่ย
ไม่รู้คิมบอกไปเรื่อยจะหาพี่คิวข้างหน้าคิมรู้พี่คิวอยู่ข้างหลัง
อะไรกันไปได้แล้วเดี๋ยวมันมืด
งอนและงอนและ
เฮ้ยงอนกันด้วย
นนท์มึงคู่ใครเนี่ย
ฮะ
มึงคู่ใคร
คู่มึงไง
ไม่มีคู่เหรอ
ฮะ
ไม่มีคู่เหรอ
ครับผมไม่มีคู่
ก็ไม่มี
อุ้ย
อ่ะน้องทีมอ่ะ
น้องทีมไง
ฮะ
น้องทีมไงมี
มีที่ไหนมั่ว
ไม่สนใจน้องทีมเลยเหรอ
ไม่มีคู่ก็ไม่เหงา โอ้ยเจ็บขาพี่คิวเจ็บขา
ทีมเป็นไรทีม
เจ็บขาพี่โ
ขาก็ไปหาหมอ
คิวดูแลน้องหน่อย
เพื่อนด้วยเนี่ย
คิว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่าเมื่อไม่ใหญ่ดี ทิ้ง
ไป ไปแล้วจิมไปแล้วเนี่ย
ไหว
อันนี้ก็คือแบบว่าตลอดเลยอ่ะ ตลอดเลยอ่ะแม่เนี่ยตลอดเลยเนี่ยพูดมากแล้วเกิน
ขายอยู่ไง
นะโอมอย่าโดนหัวพี่นะ
อ่ะ เอาพี่วิ่งไป
อะไรของใคร ไม่รู้ว่าสบู่นี้ของใครนะคะทุกคนรู้แต่ว่า
โอ้ไม่ลงทุนเลยว่ะ
โอ้ย
มัน
โถน้ำแข็งเหมือนจันดาราเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าเรา เอ็ม วี เวน แต่ว่า เอ็ม วี ในในหนังเอ้ยในใน เอ็ม วี น้ำไม่แรงขนาดนี้
แรงหายเลยเนี่ย
น้ำแรงก็น่าวูบ
อุ้ยแบบว่าครีมอาบน้ำแบบเย็นมากค่ะทุกคน
อาบได้เปล่า
ฮะ
อาบได้ไหมไม่เป็นไรอาบให้ไม่เป็นไรอาบให้
น้ำมันแรงมาก น้ำมันแรงมาก น้ำมันแรงเบาให้หน่อย เอาเบาเบาแรงเบาน้ำให้หน่อย
แรงไหม
เบาเกิน ขอบคุณครับโอ้ผมน่ารัก
โอ้ยโทรหลังเลยโทรหลังเลยโอ้ไม่ไอพี่โทรหลังได้
เอ้า อุ้ยโอมอย่าโชว์คนอื่นเขา เดี๋ยวคนอื่นเห็นซิแท็กหมดไปอาบนะ
ดูไหลดูเลยสิ
บินมาบินมา
ช่องจะโดนแบนเหี้ย
เฮ้ย
อ่ากิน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 
ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่บนแพนะคะแล้วก็เขาก็พาเราล่องมาอยู่บนป่าป่าแบบ
ป่า
ป่าละมออ๋อ
อยากรู้ว่าพากูมาไหมที่นี่
ไม่ไม่เราพูดว่าพี่คะหนูขอแบบพื้นที่ส่วนตัวเลยนะ
อ่า
แบบอย่าให้แบบไม่ใกล้แพใครเลยขอเป็นส่วนตัวแบบส่วนตัวมาก
เป็นไงล่ะ
อ่าแล้วส่วนตัวยัง
แล้วมึง แล้วมึงดูส่วนตัวมาก
โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง
เอ อ
เจ็บไหมอ่ะไหน
นี่เลยโรงพยาบาลป่านะ
เจ็บ
เดี๋ยวกินข้าวสิเดี๋ยวทายาให้เดี๋ยวกินข้าวสิเดี๋ยวทายาให้
นี่ทุกคนดู
อร่อย
ดูมีป่า แล้วมึงดู กูห่างจากคนอื่นจริงๆไม่มี
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเลยจริงๆเป็นไงเราพื้นที่ส่วนตัวไปเดี๋ยวเรากินข้าวกันต่อก็คือ
ก็เราจะเอา
เชิญมานั่งนี่มา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปนั่งใกล้คนบางคนเลย
ไม่
เอาทำไม
เฮ้ยตัวในเบ้า
ให้รีบไปให้ไม่ต้องมาใกล้คิวเถอะมา
อันนี้หิวเหรอ
อะไรอีนางแม่บ้านอีกไม่นานแม่งจะน่าจะตบกูอ่ะจริงๆ
เพราะคืนนี้
เดี๋ยวได้ปะทะ
กินไก่กินไก่กัน
ไอ้คืนนี้โอว่าอย่างเออนาเซิงอะ
โอ้มันพูดหยาบ
เฮ้ยเหยียดหยามอ่ะเฮ้ย
เหยียดหยาม
อย่าเพียด
น่าเยอะ
วันนี้คิวนอนกับใครเหรอ
เฮ้ย
อย่าหยามอย่าอุตส่าห์ชงให้
อาจจะนอนคนเดียวก็ได้
เออ
อ๋ออีนางแม่บ้านตัวดีไม่ไปสะกิดเหรอ
ถ้ามาก็พร้อมกับเผ็ด
ยังไม่มีอารมณ์
จริง
ความเซิง
อร่อยไหม
พี่คิวอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ปล่อยเย็นเลิกครบแล้ว
อ่ะพี่เอิญ
หัวเราะเออเลิก
โอ้
อ่ะพี่นอนอ้าม
ยอร่อยไหม
อ๋อนั่น
อ้าม
ไก่เหรอ
กิน
อ้ามอ้ามอ้าม
กระดูกใช่ไหม
ไม่ใช่เนื้อเน้นเน้น
โอ้โห
แน่น
อร่อยมาก
โอไหม
โอ้โห
งองงอง อร่อยไหม
อร่อยที่สุดเลยเป็นที่อะไร
จริงเหรอ
เพราะมีพี่เอิญป้อน
เฮ้ยเมื่อกี้เอิญป้อนโอมเนี่ยคือไม่หึงไอ้เหี้ยโดนหึงเอง
เหี้ย
เหี้ยโดนเฮ้ย
ไม่แบบมันช็อตช็อตโดนใจไง
จริงเหรอนนถึงเราเหรอ
เอาเรียกโอมบ่อยแสดงว่าคิดถึงเราใช่ไหมเนี่ย
คิดถึงทุกวินาทีเลย
อืมน่ารักที่สุดเลย
ไม่มีวินาทีไหนที่ไม่คิดถึงโอมเลย
โอ้
เพราะไม่อยากเป็นเหมือนตอนเมื่อ
มี
ไม่ต้องเสียใจนะ
ก่อน เมื่อก่อนเคยแบบโดนทำร้ายมาตอนนี้ก็ไม่อยากไปเป็นแบบนั้นแล้ว
รักกี่ปีรักกี่ปี
ใส่ไม่ถูก
ก็แค่คบมาเจ็ดปี กับสามเดือนชู้สามเดือนไม่ได้หรอก
โอ้ยเยอะ รักประเภทไหน
ได้แม่
เพื่อนกินปลานะ
ทำไมหรอทำไมถึงให้เอิญกินปลา
ได้ฉลาด
โอ้โหตรงนี้
พี่นนท์ตักปลา
ได้เลย
อ่า
อันนี้น้องกิน
อืมอร่อยอ่ะ
ตักปลา
อร่อยมากไหม
บ้างแล้ว
ทำไมถึงอร่อยอ่ะ
ว่าพี่เอิญจะหวีให้
อะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเอง
ไม่เอา
ทำเอง
เดี๋ยวหวีให้
ไม่เดี๋ยวรบกวนนอนได้แล้ว
ไม่เอาปล่อยเลย
โอ้ย อ่ะหวีให้เป็นนะเดี๋ยวผมเสีย หวีเป็นไหม
เย็น
เออก็ได้อยู่นี่นะ
เจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บหรอกสบายมากชิวๆ
ไม่ทำให้พี่เจ็บหรอก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นห่วงไง
เออ เออเบาๆเพราะว่าตอนที่ว่าเราไปเล่นน้ำตกใช่ปะแล้วทีเนี้ยผมแบบผมโดนน้ำไงก็เลยผมแห้งเลยไม่ได้สระผมเลย ไม่ได้สระผมเลยเหนื่อยไหมที่ต้องดูแลพี่
ไม่เหนื่อยหรอก
จริงเหรอ
เขาจะอยู่ดูแลตลอดเลย
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
โอ้ขอโทษขอโทษ
เนี่ยแล้วบอกว่าจะทำให้ไม่เจ็บแล้วก็มาทำให้เจ็บกัน
เออ นอนนอนเพื่อนพรุ่งนี้เจอกัน เริ่มง่วงว่ะ เฮ้ย
โอ้ยคิมนอนด้วย
มามาได้ไงเนี่ย
คิมก็เดินเข้ามา
โอ้ที่นอนที่พี่ที่เต็มแล้ว
ไม่เต็มมันนอนได้
ตรงนู้นว่าง
เบียดเนี่ยมันนอนได้
นอนไม่ได้ไปนอนตรงนู้น ที่มันเต็มแล้วน้องคิม
มันนอนได้
ให้พี่นอนอย่างสงบสุข
หลับแล้วคิมหลับแล้ว
เออพี่นอนนู่นก็ได้
ไม่ได้อุ้ยคิมยังไม่หลับไม่
เอ้ยพี่นอนนู่นพี่นอนนู่นพี่นอนนู่น
ไอ้งั้นดีเลยเนี่ยสามสี่คน
ไปเลยเลย
โอ้ยนอนตรงนี้เหรอ
ใครอ่ะ
สวยเลยสวยเลยสวยเลยจังหวะนี้
ไอ้นนท์อย่าเซิร์งนนโอ้ยเข้าแล้วออกยากนะฝั่งนู้นนะไอ้ตัวนั้นนะ เบิร์ดเราเปลี่ยนเลย
สองหนึ่ง two in one เลย
ดีดี
สองนาที
แต่ตรงนี้ที่แต่ตรงนี้เต็มแล้วนะครับตรงนี้เต็มแล้วครับผมนอนเต็มที่ครับ คิดถึงเอิญจัง ปกติต้องมีเอิญนอนนี่แล้วก็นั่งก็
ก็ไม่เอาผมแล้ว
เขาไม่เอาก็ไม่ต้องไปรักเขานะคะมารักคิมแทน
เอา
โอ้ยบรรยากาศน่านอนดีนะ
อืม
นอนเลย
ยังไม่ง่วงอ่ะ
นี่ก็ยังไม่ง่วงเหมือนกันนวดได้ไหม โอ้ปวดไหล่มากเลย โอ้สบาย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ นวดได้ไหมเนื้อเยอะไหม
ไม่เยอะ พี่เป็นคนไม่อ้วน
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยตอนนี้มึงเคยว่ากูอ้วน จริงเหรอ
บ่นอะไรอ่ะ
เปล่า หอมไหม
หอมมาก
หุ่นดีปะ
ดีเวอร์เซ็กซี่เอ็กหมวยเลยอ่ะ
อ๋อ โอเคพอแล้ว
นอนได้ยัง
นอนได้แล้วเหรอก็นอนได้ก็ได้
กันได้โอ้ย หลับฝันดีนะ
สวัสดีค่ะ
ติงติงติง
เป็นอะไร เป็นอะไร
ดูเหมือนไม่สบายอ่ะ
สบายเหรอ
ลมเอายาให้
โอ้ยคิวคิวก็ไม่สบาย
ไปหายากินเองดิ
โอ้หนาวหนาวหนาว
โจแหลมาก
มึงเป็นไร
ไม่สบายคอแห้ง
เออไม่สบายทำไมมาห้องนี้
คอแห้ง กินน้ำกินน้
มาห้องนี้ทำไม มาห้องนี้ทำไม
ำง่วงพอดีรู้สึกอยากนอนไม่
อ่ะพี่เอิญยามาแล้ว
ไม่อยากล่วงห้องนี้
กินน้ำนะ
ยาเยอะมากเลย
เอายกขึ้นมากินดีๆ
ครีมกินได้ ยาแค่เดียวจิบจิบ
กินแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆยิ่งไม่สบายอยู่ ไปทำกินเองมีมือมีตีนอยู่ยาก็ตั้งเยอะ
เอา
เราเอง
ไม่ดูแลเหรอ
ไม่
เอา
อย่าไปคนป่วยจะนอน
คนสวยเสเอง
นอนนะ
รู้สึกปวดหัวมากเลยโอ้
โยมาใจร้ายอ่ะ
คิมไปนอนห้องตัวเองไหม
ไม่เอา
ไป
ไม่เอา
ไป
ไม่เอา
ขออยู่กันสองต่อสอง
บอกพี่คิวแน่
โอ๊ย เฮ้ยไม้เป็นไรไหมอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรไหมอ่ะ โอ้ยไม่เอาผมเลย
มายุบเลย
ไม่ เออ
กลับห้องแล้ว
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย
นอนลงได้แล้วนอนนอนนอน บ๊ายบายฝันดีนะ
โอ้ยหนาวอ่ะหนาวจังเลยหนาวหนาวมาก หนาวไหมอม
ไม่หนาว ไม่หนาวแล้วมีอมอยู่ข้างไม่หนาวแล้ว
นอนคนเดียว มันเหงาจังเลยวะ ไม่มีคนนอนด้วย
เออไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่ต้องเศร้านะเพื่อนเดี๋ยวกูนอนเพื่อนนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อนนอนนอนนอน กูว่ากูนอนคนเดียวมันก็ดีแล้วแหละ รักกูมากเลย นอนเถอะเพื่อน กูจะตายแล้วแบบคนหนักเลยแต่ละตัว